งบประมาณ 2563 นะครับ รุ่นที่ 1 กราบเรียนเชิญครับ
เชียงใหม่ ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะเจ้าที่ให้ความเสี่ยงของการค้ามนุษย์นี่ค่อนข้างสูง ก็เลยมีการจัดเป็นรุ่นแรก และก็เพื่อจะนำความรู้ต่างๆนี้ไปถ่ายทอดและก็ขยายทอง จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านสุพนัทอุทัยศรีเป็นผู้ประสานโครงการฮักละอ่อนภายใต้หมู่ตีตั้งแต่พิษณุโลกนี่มีเป็นหมื่นปลายนะเจ้า แต่นะเจ้าจกสตางค์ตัวเองนะเจ้า เพื่อจะช่วยเหลือประชาชนโดยที่บ่มีค่า ก็ สู้ๆนะเจ้าสู้กับเจ้าอพมเชียงใหม่สู้กับเจ้าสู้กับสู้อพมสู้กับสู้ อำเตือนนะเจ้า
เป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข แล้วก็ตามทันโลกอยู่เสมอ สิ่งที่อยากจะกราบเรียนคือการค้ามนุษย์นั้น ไม่ได้มีเฉพาะ ที่เราเกียดผิว เหยียดศาสนา อยู่ไม่ได้ คนไม่ได้ทำงานหากิน เศรษฐกิจล่มสลายของเศรษฐกิจ หนีเข้าสหรัฐ ก็ถูกจับ วันนี้เรามีแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะมาก แล้วก็เพิ่มมากมากขึ้น พ่อแม่อับอายไล่ออกจากบ้าน โรงเรียนอับอายไม่ให้เรียนหนังสือ ประเทศฮ่องกงบ้าง ปรับตัวเองมาจากไหน ก็ถูกขายตั้งแต่เด็ก นี่คือกระบวนการวิธีการหนึ่งของการค้ามนุษย์เช่นกัน เอาคนไปใช้แรงงาน นักบุญเพราะว่าท่านมาเป็นอาสาสมัครพัฒนาแม้แต่นิดเดียว แต่ท่านก็ยังทำ ท่านก็ยังตั้งใจไว้ระดับหนึ่ง แต่มันจะเป็นโครงสร้างที่เราทำด้วย พอตามกาลเวลามันก็จะเปราะบาง มันก็จะผุพังและความมั่นคงของมนุษย์ สำเนียก ตระหนัก
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ในการ ต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับ ขอใจครับ mini heart ครับชู mini heart ครับ